สบายดีพี่น้อง กะน้าก็มาเฮือนนะพี่น้องเด้อ ซื้ออันนี้นะ น้ำเต้าหู้ โอ้โลดพี่น้อง
สบายดีลูกเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อ กับกะน้าซื้อเต้าหู้มาให้
ซื้อเต้าหู้มาให้เพิ่นพี่น้อง ถุงหนึ่ง กลับมาเบิ่งเลยพระพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งสภาพ และสุภาพว่าสิเฮ็ดเฮือนพี่น้อง เฮ็ดแบบว่า FC เพิ่นสนับสนุนมาที่ว่าอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ฝากเงินมาให้เพิ่นเฮ็ดพี่น้อง ฉาบแล้วก็ปูกะโลทางในเด้อพี่น้องเด้อ เฮือน มาเบิ่งว่าสิเฮ็ดฮอดขั้นใดเนาะ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันเตรียมพร้อมหยังพี่น้องเอ้ย แร่ทรายยังบ่ทันได้สั่งมา ปูนปีน กะน้าก็สิมาเบิ่งนำน้องก่อน อาเด่น
สบายดีพี่น้อง
<laughs> ช่วงเด่นช่วงนี้ก็หมานตลอดเด้อพี่น้องเอ้ย FC ก็บ่ถิ่มบ่ปะเพิ่นดอกพี่น้อง นะ ขออนุญาตลูกละ สบายดีพี่น้องนะ
สบายดี
เด็กน้อยพี่น้องเอ้ย
เป็นได้ก็อย่ากันคุย คุยกับเพิ่น
พ่อเพิ่นก็มานะเด้อพี่น้องเด้อ เอานี่มาฮองทรายบ่พ่อนี่
ฮองทราย
เอามาฮองทรายเด้อพี่น้อง เพราะว่าทางเข้ามันอันนั้นเนาะ มันรถใหญ่เข้าบ่ได้พี่น้องเอ้ย เขาเฮ็ดฮั้วตันไปเลยพี่น้อง นี่ รถก็เข้าบ่ได้พี่น้องเอ้ย ได้ก็ยากเติบ เพราะเฮาถอยก้นเข้ามาได้บ่พ่อนี่
ได้ บ่ล้ม
ฮะ
บ่ล้ม ถอยมันก็ตันทางหมู่เลยเนาะ
เออ ถอยก็ตันทางหมู่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะสมมุติว่าเฮาม้างตัวนี้เฮ็ดประตูเลื่อนนี่ เลื่อนกว้างๆ
บ่อยากเฮ็ดนั่นแหละแผนการ
มันแงบบ่ได้เนาะ
บ่ล้ม บ่ล้มรถเฮา ล้มตลอด แผนการ
ต้องคนเอาเด้อพี่น้องเด้อ ถอกอยู่นอกแล้วก็เอาทรายเนาะ เอาล้อเข็นเอาคนมา ออกอยู่นอกพี่น้อง แต่มันก็กว้างเติบเด้ เฮาเบิ่งนี่ ฮะ กว้างเลยนี่
บ่ล้ม
จักแล้วก็สิขอปันเขาหน่อยหนึ่ง
เออ จังว่านี่นะ
ให้เขาเถอะเท่าใดก็
ออกหน้าบ่แน่น บ่ออกหน้าบ่ เมื่อให้แม่ต้มพอกันนั่งได้
บ่ล้มพี่น้อง เพราะว่าเฮาแงกเข้าบ่ได้เนาะ ตอกอยู่พี้เด้อพี่น้อง ขนไปก็ประมาณ 50 เมตรเนาะ ตอกวางนี่พี่น้อง ตอกวางนี่แล้วนี่ มันตันทางเขา สุภาพก็หากะตื่นเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเพิ่นนอนเดิกนะ พู้นละเฮือนกะหน้ากะหลังเพิ่นพี่น้องเอ้ย เด้ สิขอนำพ่อโตนี้แหละพี่น้องเอ้ย สังกะสีสิมาห้องน้ำ ไปมุงหว่างดังไฟ หว่างเตาอันสิอยู่กำพี่น้อง จักสิพอบ่พอเนาะ สังกะสีก็บ่พอก็ซื้อใหม่พี่น้อง สังกะสีเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย ซ้ำซามมุงพอหลบแดดหลบฝนนะพี่น้องเอ้ย หลังจากวิดกำก็ได้ม้างออกเนาะ เฮ็ดพอนะพี่น้อง เฮ็ดชั่วคราวนะว่าง่ายๆ ซ้ำซามอันนั้นเนาะ กำ วิดกำออกจากไฟ แล้วก็รื้อออก อันนี้ก็ห้องน้ำพี่น้องเอ้ย ก็แล้วเลยเด้อนี่ แล้วเลยพี่น้องเอ้ย ทาสีเรียบร้อยแล้ว กะหน้าก็ให้มาซ่อยเนาะ มีแว่นอีกเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้สุภาพก็สิมาโชว์เล่นคอมให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
กะหน้าอยากเบิ่งพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้องนะ
สวัสดีพี่น้อง
มื้อนี้ก็สิมานะ ซ่อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย ขนแห่ขนทราย ขนแต่ทรายเนาะ แห่บ่มีพี่น้อง
บ่มีแห่ ยังบ่ได้ ยังบ่ได้อันนั้นพี่น้อง
เพราะว่าเฮาสิสาบผนังเด้พี่น้อง สาบผนังแล้วล่ะปูกะโลเนาะ เพดานเด้ ภาพบ่มีบ่
มี
เบิ่งก่อนเนาะ เบิ่งเงินเบิ่งคำก่อน
มีพี่น้อง
แล้วก็คั่นห้องให้เพิ่นห้องหนึ่งฮะ พี่น้องกันเนาะ <laughs> เพิ่นก็จัดแจงอยู่พี่น้องเอ้ย
เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตกันเนาะพี่น้องเอ้ย กะหน้าอยากเบิ่งพี่น้อง
สุภาพกับเล่นคอมเด้อพี่น้องเด้อ <laughs>
สวัสดีครับ ยูทูบเด้อพี่น้องเด้อ เข้าแต่ยูทูบนี่แหละ
เท่าใดนี่ภาพ
16,000 พี่น้อง
16,000 เออ
กะหน้าอยากลองเล่นเบิ่งบ่
อ๋อ เล่นโลด เล่นโลด ยังบ่ทันกะหน้าเลยก็บ่เคยเล่นคอม ให้น้องเล่น
กะหน้ายังบ่เคยเล่นแม่นบ่นะ
ยัง
ภาพก็ยังบ่ กะหน้าเนาะ คือเป็นภาษาลาว เปลี่ยนภาษาก่อน
เพิ่นกำลังฝึกซ้อมอยู่ซั่น หัดเล่นเนาะ หัดเล่นเนาะ คอมก็สิประมาณนี้พี่น้อง
เป็นภาษาลาว เปลี่ยนภาษาไทย
16,000 ตอนนี้สุภาพก็สั่งทรายเด้อพี่น้องเด้อ เขาเอามาให้พี่น้อง ถ้าเขาเอามาให้แล้วกาน้าก็สิขนซ่อย กะมามื้อนี้กะมาซ่อยเวียกซ่อยงานน้องเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า
เอาพี่น้อง บ่าวฟ้าก็เป็นมือกล้องให้กาน้าเด้อพี่น้องเด้
บ่ ล่ะมันก็หมุ่นเบิดแล้วหลังคา
ดึงมาทางนี้โลดแล้วนะ สิเป็นหยัง
ตัดอยู่เทิงเป็นหยัง
โอ้ย คันคาบ่ได้แน่นได๋หั่นได๋
หึมลงมาแล้ว ดึงลงมาแล้วนะ
ดึงลงนะ
บ่ได้ขาดเลย
ขาดแล้ว
ไสมันก็ออกแล้วเนาะ
ไปดึงใส่
บ่ได้ขาดเลย
ดึงมาพี้โลด
ไม้กระถินเด้อพี่น้องเด้อ คาหลังคา
ขาดได้สิบ่ได้ อันนี้มันงัดออกดูนี่ เอาเหล็กมางัดออกดู
โอ้ย
ยังบ่ขาดเอ็นหนึ่ง
อันนี้มางัดดู เอาเหล็กตัวแรก เออ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้
โอเค ดึงมาแล้วนะ
บุญแต่มันบ่ทับหัวพี่น้อง
ต้นกระถินเด้อพี่น้องเด้อ ฝ้ากับเขาเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ออกหน่อยหนึ่ง
พ่อ บ่แม่นฝาโค้งบ่นี่พ่อ ฝาโค้งบ่ จะไปเจียใหม่บ่
โอ้ย มันไปเข็นแล้วมันแตก
โอ้โห
โอ้ย มันเลยแตกสองสามเสี่ยง โอ้ย
และแม่นบ่ฝาโค้งนี่ อ๋อ ฝาเสียหญ้าพี่น้อง ก็เลยปรับแต่ง ไปเข็นมันให้มันแข็ง
อย่าให้มันแข็ง บ่ โตที่มีแต่สิพอดี บ่เข็นที่เฮาสอง
พอแล้ว เห็นแปลกๆ เท่าใด 40 50 พันพุ้นเด้
เราขายได้หนึ่ง
<laughs> ແລ້ວກໍເຮັດພື້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ຢູ່. ມັນແຫ້ງພຸ້ນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງດັງໄດ້. ມັນຍັງບໍ່ຕາຍເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ໂອ້ ເຂົ້າເນາະ. ປົກກະຕິໄມ້ກະຖິນນີ້ກໍແຂງເຕີບເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້.
ເຂົ້າ
ເຂົ້າ
ດຽວຖ້າກອງຊາຍມາ
ເພາະວ່າມັນບໍ່ໜາເນາະ. ຝາມັນແນວບາງ. ເຂົ້າເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ຟັນບາດດຽວ ບາດດຽວ. ສ້ອມໄວ້ພີ່ນ້ອງ.
ເພິ່ນກໍອະນາໄມຢູ່ເທິງຫຼັງຄາພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ມີຕັ້ງໃຈ.
ເອົາ ສົມຊາມຊາຍເຂົ້າມາສົ່ງນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ຄລິບນີ້ການ້າກໍຊິລາພີ່ລານ້ອງໄປກ່ອນເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ເອົາ ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງການ້າຕາອ້ນເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ບາຍບາຍພີ່ນ້ອງ. ບັດຊາຍເຂົ້າມາສົ່ງຊິຣີວິວຄລິບຝົນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບາງເທື່ອກໍຈະເປັນຄລິບຝຣັ່ງ ບາງເທື່ອກໍຈະເປັນຄລິບສຸພາບ. ຂອບໃຈຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ບາຍບາຍ.